อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง นางเอกหมอลำดังประกาศแยกทางสามี แจงเหตุเพราะเรื่องนี้ หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ กับประเด็นข่าวนางเอกหมอลำชื่อดังมากฝีมืออย่างอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงที่ประสบอุบัติเหตุรถพังยับแต่โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเนื่องจากหลับใน และล่าสุดทางอ๋อมแอ๋มก็ได้ออกมาแจ้งข่าวใจหายผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวโดยบอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะ หลายเดือนที่ผ่านมาอ๋อมแอ๋มกับพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้วถึงสถานะจะเปลี่ยนแต่เราทั้งสองยังคงไว้ถึงความเป็นพ่อและแม่ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่ได้บาดหมางไม่ได้ทะเลาะไม่โทษโกรธเคืองกันทุกอย่างมีเหตุและผลความรักมันเดินทางมาถึงจุดที่อิ่มตัวถึงทางตันหากฝืนดันต่อมันคงจะไม่ไหวและรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ทางออกที่ดีที่สุดคือถอยกันคนละก้าวและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้อ๋อมแอ๋มก็ยังคงรักและเคารพพี่อิดเสมอในฐานะพ่อของลูกที่ยังคงเหมือนเดิมตลอดไปขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำเดินร่วมกันมานะคะขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงหากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวังแต่ขอให้ทุกท่านเคารพการตัดสินใจและเข้าใจว่าเราทั้งสองได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้วและจะไม่เสียใจเพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ